สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุผู้สุคนพี่น้องค่ำคืนนี้โอ้ยพี่น้องค่ำคืนนี้ซาซุยพาพี่น้อง มาหลอกงานบุญปาดปาดพี่น้อง
ไปยาวไปยาวปะ
เจ้า อ่าชิมายาววะนี่
เบิ่งเดี๋ยวก็เมื่อแล้ว
เออคือแต่งตัวสวยแท้
พอดีอเจาะ
เออ
ง านพอดีอเจาะ
งานพอดีอาจอโอ้นะมาแน่พี่น้อง เจพอล่าก็จะเป็นเซ็กซี่อ้าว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 ประเทศผู้ชายพี่น้อง
ไปยัง
เอา
จุดกักยังอยู่หัน
อุ้ย มาทางไหนอีกอะนะ โผล่กันมา เจคน
มองยาวคือมืดแท้ไปตาเข้าไปแท้
เออแมนเจ ไปตาขุบเหยื่อเลย
ต้องถ่าให้งอมงอมๆก่อนถ่ายเข้าเจ้างอมก่อนจะเข่า
เออ เอาท่านบอเลือกเหยื่อดีๆเดี๋ยวได้ไปถือเหยื่อแขวแขวบ่มีแล้วไอ้
ได้สิบเอ็ด
มันมืด มันมืดมันส่องบ่เห็นน่ะนะ
ถ่ายให้มันเห็นหัวเห็นหยังแหน่ถ่ายเห็นแต่เป้า
การแต่งตัวพ่อพี่น้องนางสวยเลิศพี่น้องเอ้ยเจอกันด้วยความบังเอิญบ่คิดว่าเจ้เพิ่นสิมาเนาะซาซุยกะเจอกล้องมาไปเห็นกาย
สบายดีพี่น้องสบายดี
จะมาน้ำไผนี่น้ำเจ้บ่
มากับทีมงานเจอมราคือเก่าพี่น้องคือนี่เกือบเทสเจ
เอ้ ย อาโธ่มื้อนี้ได้สิเช็ดอยู่บ่มื้อนี้
รักสงสัยมื่อนี่ได้เซตคือเก่าอีกละ
โอ้เช็ดบ่ได้บ่จักแค่ว่ามีไม้คัดมานำบ่จัก
โอ้ย
อ่ะมากับปาว่านะพี่น้อง
โอ้ย มาโตวันนี้ก็โคชกใส่ข่าวเบาซาดาเฮากับพี่บกดีใจ วังหนึ่งกับทีมงานอาวุโสทักนบอด้านจานเฮากับมาโคทีมเดี๋ยวนี้ก็จะมาครบทีมอีกแล้ว
งานนี่กา
เพื่อผมเป็นการสักษาเสียเวลา
งานนี่กับพ่อใหญ่น้องอาเต้มาเป็นอันไหนอีก
ต่อไปจัดเป็นเกียรติให้แก่ทีมงานของเจ๊น้อยเฮาเด้ออันมาจากเขื่อนยังล่ะผัวไปหึงจึงได้มาจอบจอบแล้วก็จะคอยมา
พอพ่อใหญ่น้องอาเต้เป็นโคโซคือเก่าพี่น้อง
กลางเวทีเฮานี่ก็ได้ ทีมงานเจ๊น้อยและก็เจ๊ใหญ่ของเฮาอยู่โต๊ะใดตังใด
เอา
<laughs> ผู้กากับท่านเคยเห็นหน้าจ้ะเนี่ยขึ้นมาโคตรกายกลางเวทีเบิ่งไงในนะจักบาทน้อยหรือใหญ่สำใด
ยับไปหาพ่อใหญ่น้องเต้พี่น้อง
เออตั้งโตหน้าเฮาดีแล้วนะเนาะ
เพิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่น้องเต้
มีอยู่บ่ผู้บ่าวบ้านเจ้า หรือมีถึงผู้สาวสดสดสดรอดรอด <laughs> เอ๊ะออกมานี่
หมดกันแล้วไทยแล้วพ่อใหญ่น้องเต้เป็นโคโซคือเก่าพี่น้องเอ้ยว่าเป็ดเป็ดอยู่
ผู้บ่าวบ่หรือผู้สาว เออ ทีมงานออกมานี่แมนแมนบ่ ใส่เสื้อเหลืองนี่คือซีเมนต์เจ้น้อยเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นลำวงที่เพิ่นเนาะแบบมืดแน่พี่น้องเอ้ย
เออ
คนก็หลายเติบ
ใส่เสื้อเหลืองกระเป๋าใหญ่นี่คือซีเมนต์เจ้น้อย
อย่าคือบังกะโพกพี่น้อง นี่คือมันสิแตกตุ่มเช้าตอนนี้เดี๋ยวนี้
เออ คือซีเมนต์เบิดทีมของเพิ่นผู้เมาเลยซ้ำสิทุก
มาหลังเวทีพี่น้อง
กับผัวเมาเลยทุกตลอด
พ่อใหญ่น้องอาเต้ถ้าเบิ่งเขาเจะสิพอดลำวงสามัคคี
อันนักร้องเฮาผัวเมามีบ่ผัวมามีบ่เออถือว่ามาครบที่เป็นเอกที่แฮมห้อยแล้ว ขอให้เชิญนักร้องเฮาเขาเฮือนบ่ได้
มาเถอะยายปุ้ง
มื้อนี้ ผู้ขาสิเอาคนตีไปงัด
ยายปุ้งกับเขาเฮ้ย ยายปุ้งกับเขาน้ำเขาอีก
เนาะคันว่าเขาเฮือนบ่ได้สิเอาคนตีไปงัดเบิดจักบาท
พุ่นพุ่นพี่น้องพุ่น
โอ้ยงัดบ่ถึงของยัดถึงแขกสากเขาเบื่อเขาอยู่อะ
หันไปทางนี้สิเป็นพ่อใหญ่น้องอาเต้พี่น้อง
ไปเซเดอร์นักร้องเฮา ดนตรีเอายาวพร้อมด้วยนักร้องบ่เออ กันลำใดเพลงใดก็ติดต่อมาทันที
พี่น้องเอ้ยตอนนี้เจ้เบิ่งกับเขาจับจงจับจองโต๊ะต่างเรียบร้อย
นักร้องนักดนตรีเฮา
จ้า
นักร้องเฮามีเพียบนักร้องมีน้องร้องทรายมีได้เบิดเนาะ
มีครบ
นักร้องกับนักร้องใหม่ๆกำลังแกะกล่องออกมาเด็กๆกำลังเสียงเสียงเพิ่นกับปาดที่โตว่าโมเมนธรรมดา เออ
ครั้งแรก
กินด้วยกัน
เอาขอเชิญทางทีมงานทางละโมงเฮา
แสบๆห้อย
เออ
แล้วก็โยกอะ
ฮุบครอบขยอบครัวมาโลด
โยกไก่ถาดเอฟซี
จวดพี่น้องจวด
ว่าจังไหนเพิ่นไปอยู่ทางใต้แล้วบ่นักทีมงานทางนโมงเฮาเออ ยกว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังยืนรอคอยอยู่กำลังจัดกันกำลังคิดกันกำลังยนต์สิเอาบาทจักอันสิเอานักนักจากบาทจักจักสิออกเพิ่นว่าแม่จันเฮา
เจลัง
นำหน้าพัดนั่งออกไงเด้เออ
บ่แม่นยังได้ผู้ตายน้ำบ่ทันอาบเลย
รอบนี้เป็นรอบของ โต๊ะตั้งของเพิ่นแล้ว
สาวซุยน้ำบ่ท่านอาบทีมน้ำมงน้ำมงกับบ่ได้ติงนะนี่เนาะบ่อยากไปใกล้หมู่
เนาะ
นาเรือมเนี่ย นาเรือมงมงอยู่
เอาว่าจากไหนออกมาแล้วบ่เออกำลังฮิตอยู่ เออจัดกันออกมาโลด
เออหาทีมน้ำมงพี่น้องเอ้ยพอบ่ได้เตรียมพร้อมมา
เดี๋ยวนี้ผู้ขากำลังรอคอยถ่าอยู่ปัจจุบันนี้ก็ได้อยากเห็นผู้สาวทั้งนโมงเอา
เอาแล้วงานนี่ พี่น้องเปิดช่องใหม่มาพี่น้อง
ยังว่างอยู่บ่
ช่องปาว่า
กันบ่ยังว่างอยู่กับผู้ขาก็สิเมื่อหานอนผู้แล้วผู้นี้ก็ได้
ช่องปาว่าแมันบ่
ครับสิ อยู่เดิกหลายบ่ได้เมื่ออื่นหน้าที่เรียกงานก็ยังหลายหลาย
เออ
ป้าว่าซื่อๆนี่แหละ
กำลัง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
ช่องปาว่าพี่น้องเพิ่นเปิดช่องใหม่ใหม่ๆสด
บ่ได้ขาด เอากันเซนเดอร์ทั้งทีมงานทั้งนโมงเฮา
กดไปติดตามเลยนะพี่น้องเด้อ
เนาะ รอบนี้เป็นรอบทีมงานของผู้ขาดแล้ว
ๆ
และการถือพอ
โอ้ยมืดแห้งหลายพี่น้องว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งพอละวงสามัคคีก็คือสิบ่ได้
เออ เอาคอยเชิญนะทีมงานเฮา ทักนะโมงเฮามาจับจองเอาน้องเสน้องสาวเฮาเดี๋ยวนี้เป็นยืนปรากฏกายกลางเวทีก็รอคอยเลขสี่
ห้องจ้าเราบ่
เอาได้สะสาวสองเลขสอง เออเอาเอาก็เปิดให้ก่อนสาวสองเลขสองเพิ่นว่ะ
บรรยากาศในงานพี่น้องสิให้ส้มไปเรื่อยๆเนาะ เสาสองแรงสองขอไปก่อนพี่น้องเอ้ยติดลิขสิทธิ์ เบิ่งพี่น้องพอละวงสามัคคี
เอามายังอาจารย์เอาลองเบิกเอา
พระเจ้าพรละวงสามัคคีพี่น้อง
เพื่อบ่เป็นการทักษะเสียเวลารอบต่อไป
พี่น้องเอ้ยซาซุยก็สิได้เมื่อยแหละ
ของเจคูณเฮาเนาะ <laughs> หัวมากับข่อยเป็นบกเกียวเป็นว่ารอบนี้แม่นนึกทีมงานของเจคูณอยู่ทั้งโต๊ะทั้งตังคุณอยู่ทั้งใดเจใด ยกยกไอ้แน่
โอ้ยเจ๊คนสวย
เออด้านคือซีเมนต์เป็นแล้ว
จะมาซื้ออย่าง
ผัวมาบอกเกี่ยวเพิ่นว่า
มาหาซื้อแนวกับแก้ม
มื้อนี้สละคำโสดมาโดยตลอด้เพิ่นว่า
โอ เพนจะมาซื้อแนวกับแก้ม
อะถือว่ารอบนี้แม่นรอบของทีมงานของ
เพิ่น
เจ้าแล้ว
เพิ่นแต่งตัวเซ็กซี่ขนาดพี่น้อง
เจ้าสิหุบคอกขยอบครัวมาบ่ผัวมาบ่เกี่ยวเพิ่นว่าโอ้
จะเป็นเพิ่นงาม
ไม่เท่าไหร่
ยเอาไว้หนักใจพิธีกรหลายนะ <laughs> เออ ว่าจังใดเออ ทีมงานของเจคูณ
มาซื้อลูกซีน เจคนงามเพิ่นมาซื้อลูกซีน
เออเสียงตาหน่อยคอยบกเกี่ยว
สิบไม้สิบพัน
อย่าตาซ่อนแนบมาหลาย
ลูกชิ้นอยู่ลูกชิ้นอยู่ลาวบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
อ่าลูกชิ้นเป็นหมื่นพี่น้องแพงกระดอก
เออ
หมื่น
ไม่
อาทีมงานของ
หนึงพะนะ
ไม่ละพันบาท
มันเจคูณเฮา
มีบ่น้องเงินหมื่นเหรอ
อยู่หมองใดเจใด
ถ้าบ่มีเงินหมื่นกินบ่ได้แม่นบ่
ขึ้นปรากฏกายกลางเวทีผัวมาบกเกี่ยวเพิ่นว่า
กินลูกชิ้นลาวบ่ได้เด้อพี่น้องถ้าบ่มีเงิน
มื้อนี้ ผู้ข่าศิสลา
ไม่
หมื่น
ความสวดมาโดยตลอดเพิ่นว่า
ละหมื่น ติดไม่กับหมื่น
สวดสอดแยกจากบางจึงสิกล่าวเมื่อบทตักบาทก็ได้ แม่นเลยบ่ <laughs> เอ้ยหมดครอบครัวเจ้าบ่หากก็ได้สามคนหนึ่งแต่เก่ามันเต็มโต๊ะเต็มตังเลยหนึ่งสองสามสี่ห้ามาอีกแล้ว ยังอยู่ มาเบิดครอบเบิดครัวเบิดในโต๊ะในตังเสียหุบออกมาจนเบิด <laughs> เออ ยังอยู่ เอ
ไปแล้วพี่น้อง
อ
เจคนสวยเจพอลล่า
เสียวผู้ใด เสียวผู้โคสุกนี่
คู่หูเจอมรากากี
คือว่าผัวมาบ่
บ่ใจไปใช่แล้วเนาะ
ห้า สอง
บุญเด
สี่หกแปดหกทีมแล้วบอ
ใช่
เคยเชิญตั้งง่ายจะใส่เฮา
อันนี้จะเป็น
จับจองกันน้องเสน้องสาวเฮา
ยังเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยจะเป็นจุ่มยังเพิ่นดอก
มีอยู่บ่ มีอยู่บ่ผู้บ่าวทั้งเจ้า
เออจักซุ่มยังของเพิ่นดอกไปจุ่มไปจุ่มอยู่
เออ มีเลยออกมาโลด
บ่ได้มีแต่พายเดียวได้พายฝั่งนี้ก็มีคือกัน
ผู้ใดออกมาก่อนมันสิคัดเลือกเอาก็ได้
สองสาว
ผู้ใดยังโสดยังว่างมื้อนี้ต้องมีสิทธิ์เลือกเอา
สาวสูงกับสาวเตี้ย
เออ
ใส่
นะเขาเจ้าหุ่มเบิก
โมเมนต์หุ่มเบิกชื่อเจ้าบ่สนะ
หุ่มเบิ่งผู้สาว
เอ อเพื่อนว่าเอาทีมงานนะพี่เพื่อนว่าคอนเสิร์ตเดอร์
บรรยากาศในงานพี่น้องงานบุญน้อยๆงานบุญดอนสวรรค์
ทีมงาน
บุญบรรณาบ่อพี่น้องเอ้ย
ผม สามสายเฮาบ่ ทีมงานของผมสามสายเฮามีอยู่บ่
ดอนสวรรค์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านนาบ่อพี่น้องกังเว้นชาวซุยบ่ได้มาค่ะ
ผมสามสายหน่อย โอ้ยอยู่ทั้งทั้งขาทั้งแอวแต่ก็บ่บอก
เฮ็ด
เนาะผมแดงบอกโอ้ยผมสามสาก็เอามาให้แต่ว่ามาให้โกศกแน่เพิ่นว่าได้ยินข่าวว่ามีแต่ผมสามสา
ข้าอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่น้องอาเต้หานางานได้กับบ่พลาดมาเป็นเจ้าภาพโคโซกเว่าอยู่เป
เออ เอาครบ็แล้ววงดนตรีเฮายาว
ดเป็ดอยู่ สิยาวอีกแล้วพี่น้อง ส่วนว่าสาวซุยกับพาพี่น้องรอเบิ่งงานกับมีเท่านี้แหละเนาะพี่น้อง
งานของโต๊ะบรรณาจารย์เอาเด้อ
สิเมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้ออยู่ดีแม่งสุขุทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เปิดมาไปจะ มักลำใดเพลงไหนเชิญติดต่อกันมาทางพี่ก็ได้
สาวซุยสิเมื่อแล้วค่ำคืนนี้ก็ลาพี่ละน้องเด้อพี่น้องเด้
รอบนี้เป็นรอบของทีมงานของทางโต๊ะต่างๆทางบ้านอาจารย์.
อพอกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง